กันบ้างนะ แต่ก่อนอื่นผมเห็นล้อเนี่ย ใหญ่มากเลยผมนึกว่าล้อรถถังเดี๋ยวไปชมกันล้ออะไร พูดถึงล้อเมื่อกี้ครับโอ้โหทำไมใหญ่โตมโหระทึกขนาดนี้ครับล้อของอะไรครับ
เป็น RG1 ครับ 9 นิ้วครึ่ง Offset 14 ครับ หน้าหลังครับ
โอ้อันนี้เขาเรียกออฟบวกหรือออฟลบเนี่ย
ออฟบวก
ออฟบวกใช่ไหมก็คือบวกก็คือจะทะลักเข้าไปข้างใน
ครับ
ถ้าลบนี่คือจะเป็นออฟเต็ดหนาออกจากอยู่ข้างนอก
หนาครับ
ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วไหวไหมฮะยางเนี่ย
ว่ายางนะครับ ไหวครับ ติดล้อมา
อ๋อติดล้อมา
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ
จะเปลี่ยนไหมครับเนี่ย
ใกล้แล้วครับ
เอาละครับมาถึงภายในกันแล้วนะฮะดูข้างในนี่ไม่ก็จะมีอะไรเลยโล่งโจ้กไปหมดเลยครับมีอะไรก็จับถอดหมดครับเนี่ยอธิบายครับข้างในมีอะไรบ้างครับ
ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มี
เอาอีกแล้วไม่มีอะไรแล้วพี่จะขับยังไงครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกครับ ก็มีปรับบูไฟฟ้าบิส
ครับผม ครับผม
timer บิดวัด AF Odometer
เรือนไม้นี่เป็นของอะไรครับผม
เรือนไมล์เป็นของ Aristo มั้งครับ ไม่แน่ใจเป็นตัวดิจิตอลครับ
เป็น อ๋อ โอ้โหนะฮะสุดยอดเลยไม้นี้จะลึกเข้าไปข้างในนะเป็นกระจกเป็นมิติเฮ้ยสวยงามมากสวยกับไม้อื่นๆที่ผ่านมาพี่รบกวนดับเครื่องนิดนึงฮะโอ้โหเสียงดังน่าดูแสดงว่าแรงคันนี้แรงไอ้นี่อะไรครับ
ก็ เป็น rain meter ครับ คอนโซลเป็นคอนโซล Surf ครับ ทั้งคอนโซลเลยครับ เป็นคอนโซล Surf แต่มันจะแตกต่างจาก
อ๋อ
Mighty Mighty จะเป็นสีเทา
นั่นน่ะสิผมก็ยังว่าอยู่ทำไมสีอย่างนี้
ถ้า Surf จะมี 3 รุ่น คือเป็นสีน้ำตาล สีแดงเดี๋ยวกำลังมา
ครับ
รถกำลังมา แล้วก็สีน้ำเงินอีกสีหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับผม
เป็น rain meter เป็นเช็คระดับความสูง พวกรถ 4 wheel ครับ แต่เราเอามาใส่ในรถโหลด
อ๋อ แล้วทำไมพี่ไม่ใช้ Surf ซะเลยล่ะครับ
อยากใช้อยู่ครับ แต่มี Mighty อยู่แล้วครับ ใจรักครับ
แหม่มาเล่นกด Surf มาทั้งชุดเลยนะและ roll bar เนี่ยสวยงามขนาดนี้นี่กี่จุดครับ
Roll bar 6 จุดครับ
ที่ทำที่ไหนบอกได้ไหม
ไม่อยากจะเอ่ย roll bar Supra ครับ เอามาแปลงใส่ครับ
ตุ้ย แหม่ไม่อยากจะเอ่ยเลยนะฮะ roll bar Supra ครับ อมแปลงใส่อ่ะโอ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ชุดเกียร์ชุดคลัตช์เป็นของอะไรครับผม
ชุดเกียร์เดิมครับ คลัตช์ OS twin plate ครับ
ครับผมแล้วผมแนะนำเกียร์ให้ตัวหนึ่งเอาไหม
เกียร์อะไรครับ
เกียร์มัว
โอ้เกียร์มัวมีอยู่แล้วครับ
โอ้ยมีอีกแล้วนะฮะปกติต้องบอกว่าเกียร์หมอดครับเอาละขอบคุณคุณพี่มากครับผมขอบคุณครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่ม Hilux Club นะครับวันนี้นะฮะที่มาประเดิมนะครับเทปแรกของโซของเรานะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าครับกับ car club กลุ่มไหนนะฮะเตรียมตัวได้เลยครับกับโซ Magazine ครับ
Due to the extreme demand of a 3,000 horsepower engine on the racing track that can boost speeds up to 374 kilometers per hour, plus pushing redline. The lubricant, the most important, the best of the best, I trust PTT Performa, truly a world-class standard.
ในการสร้างสถิติความเร็ว มีอย่างเดียวต้องดีที่สุด
ที่สุดแห่งความมั่นใจ ที่หนึ่งด้วยมาตรฐานระดับโลก PTT Performa จากปตท.